สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ Tuk breezyนะคะ ค่ะวันนี้มีโอกาสได้แวะมาที่ตลาดนัดวัดตะแบกนะคะ ค่ะจะพาเพื่อนๆมากิน น้ำมะพร้าวปั่นค่ะ เป็นน้ำมะพร้าวปั่นนมสดนะคะ ร้านนี้ขายประจำอยู่ที่ตลาดนัดวัดตะแบกเลยค่ะ หากเพื่อนๆผ่านมาแวะมาอุดหนุนได้เลยนะคะ ร้านนี้ขายดีค่ะ อร่อยด้วยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ